วัคซีนมาก็เลยขับรถแถวบ้านดูขึ้นเขาลงห้วยนิดหนึ่ง นี่น้ำเขาจะปล่อยไว้ ปล่อยไว้ให้คนเปิด เปิดตามบ้านนะคะ เปิดตามสวนตามบ้านรดน้ำต้นไม้นะคะ น้ำเยอะที่นี่ น่าเล่นมาก แต่ตอนนี้คงเล่นไม่ได้เย็นมาก บรรยากาศรอบๆนี่นะ ก็ไม่ไกลค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นทะเล ข้างล่างนี่ ตรงข้ามถนนก็จะเป็นทะเล นะ ดอกไม้ป่าสวย กี่สวยสวยอันนี้เหมือนมาเฟียเลยค่ะ เหมือนกาฟิล ถ้าเป็นอีกสี สี สีเหมือนกาฟิลเลยนะคะ นี่ ตัวนาง ตัวนายหล่อมาก ดูตาม แต่มันตาน่ากลัวมาก ตัวเมียค่ะ ตัวเมีย ตัวเมีย สวยเหมือนกัน แมวหิวข้าว เอาไส้กรอกมามัน มาเฟีย Tiger samira tiger บ่
Tiger.